เตือนภัยข้าราชการบำนาญ ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง เจ้าหน้าที่บุคคล หรือเจ้าหน้าที่การเงินของสพฐ โทรติดต่อหรือส่ง SMS ให้อัปเดตข้อมูล เพื่อรับเงินบำเหน็จ เงินบำนาญ บำเหน็จตกทอด เงินตกเบิก เงินชคบ หรือผูกบัญชีกับกรมบัญชีกลาง เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น ควรปฏิบัติดังนี้ครับ 1. ตัดสายทิ้ง 2. บล็อกเบอร์โทรหรือไลน์ 3. โทรแจ้งสายด่วน 1441 สิ่งที่ห้ามทำนะครับ 1. ห้ามเพิ่มเพื่อนทางไลน์ 2. ห้ามกดลิงก์จาก SMS 3. ห้ามสแกนใบหน้าหรือทำตามขั้นตอนใด ๆ หากพบเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ 1441 ขอย้ำนะครับ สพฐไม่มีการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ ไลน์ SMS หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ต้องมาติดต่อด้วยตนเองที่ต้นสังกัดเท่านั้นนะครับ ไม่คุย ไม่โหลด ไม่กดลิงก์ ไม่บอกข้อมูล ขอบคุณครับ